ใช้แอปเป๋าตังดีที่สุด ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นล้าน เพื่อจะทำเรื่องที่เราได้ใช้ แค่หกเดือน พอจบหกเดือนแล้วปล่อยทิ้งไปเลย เสียเงินเฉยๆ ไอ้ระบบบล็อกเชนที่เสียเงินหมื่นล้านสองหมื่นล้าน ไปจ้างเขามาทำเนี่ย ซึ่งผมบอกว่ามันแพงนั่นนี่มันโอเวอร์ขึ้นนะ มันก็ร้างสิครับมันก็ไม่ได้ใช้ แล้วเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้มันล้าสมัยเร็ว ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยเรามีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ก็บอกพี่น้องประชาชนใครไม่มีก็ไปโหลดโหลดแล้วก็กำหนดไว้สิครับว่าโทรศัพท์หมายเลขนี้ ใช้ได้ในร้านที่มีรัศมีอยู่แค่นี้เอาระบบเป๋าตังมาใช้กำหนด area คุณอยากให้สี่ตารางกิโลเมตรก็กำหนด area ได้ไม่ใช่เรื่องที่ระบบปัจจุบันทำไม่ได้ เหมือนแอปเป๋าตังเขาให้ไป ต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดคนอยู่กรุงเทพคุณต้องไปใช้ที่ระยองเขายังกำหนดได้เลย ทำไมจะกำหนดไม่ได้ เว้นสิแต่ว่าคุณมีผลประโยชน์ คุณจ้อง ที่จะหากินกับโครงการนี้ คุณจ้องที่จะทุจริตคุณจ้องที่จะเอาเงินทอนเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นหมื่นหมื่นล้านนั่น คุณจึงไม่เอาระบบที่ใช้แอปเป๋าตังที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย กำหนดไว้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนสิครับ เช่น อยู่ตำบลศิลาลงทะเบียนแล้วต้องใช้ในพื้นที่ตำบลศิลาแค่นั้น กำหนดไว้แค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องไปเอาไอ้สี่ตารางกิโลเมตรอะไรนั่นหรอก ลงทะเบียนตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เงินที่โอนเข้าไปนี่กู้มาแล้วโอนไปแจกให้คุณนี่ให้ประชาชนประชาชนที่ได้รับเงิน ที่รัฐบาลไปกู้มาแจกเนี่ยคนละหมื่นเนี่ย ก็ใช้ในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้เท่านั้น เอามันง่ายๆแบบนี้สิครับ ไปคิดอะไรให้มันยาก คิดยิ่งยากแสดงว่าคุณต้องการเงินทอน ใช่หรือไม่ เหมือนกัน คุณอยู่ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นลงทะเบียนแล้วก็ใช้ <laughs> ในอำเภอบ้านทุ่มประธานโทษในตำบลบ้านทุ่ม ถ้าในกรุงเทพนะครับ ลงทะเบียนแขวงท่าแรง เขต บางเขน ก็ใช้ได้ที่แขวงท่าแรงไง ไปใช้พื้นที่แขวงอื่นไม่ได้ไง กำหนดไว้ เพราะผู้รับ เงินเขาก็จะลงทะเบียนร้านค้าว่าเขารับ เขามีร้านค้าและพร้อมที่จะรับเงินนี้อยู่ในเขตแขวงท่าแล้ง <laughs> ง่ายๆครับ ทำไมคุณไปคิดเพื่อที่จะ คิดเพื่ออะไรครับคิดเพื่อที่จะ หาเศษหาเลย หาเศษหาเลย จากงบประมาณเนี่ยถ้าคิดแบบนี้ ผมยังบอกว่าเอาวิธีการนี้ ใช้ได้ทุกพื้นที่ใช้เขตตำบลเป็นหลักสี่ตารางกิโลเมตรอยู่แล้วครับเขตตำบลนะ บางก็อาจจะมากขึ้นไปหน่อยแต่คน ร้านค้าที่ลงทะเบียนเขาลงทะเบียนในที่อยู่เขาอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลไหนเราก็กำหนดไว้ในตำบลนั้นๆใช้แอปเป๋าตังดีที่สุด ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นล้านไม่ต้องไปเสียเงิน เป็น สองหมื่นห้าพัน ล้าน เพื่อจะทำเรื่องที่เราได้ใช้ แค่หกเดือน พอจบหกเดือนแล้วปล่อยทิ้งไปเลย เสียเงินเฉยๆนี่ต้องเตือนไว้นะครับและเรื่องนี้ต้องพูด ต้องพูดต้องย้ำว่าเอาเนี่ย เอาแบบกระทรวงการคลังต้องการนี่แหละเอาแบบที่พรรคก้าวไกลท่านรองหัวหน้าพรรคสิริกัญญาต้องการนี่แหละเอาแอปเป๋าตังนี่แหละกำหนดเขตตำบลเนี่ยง่ายที่สุด ร้านค้าในตำบลนั้น รับไปลงทะเบียนตำบลไหนก็ซื้อได้ในตำบลนั้น กรุงเทพก็ลงทะเบียนที่แขวงไหนก็ซื้อได้ที่แขวงนั้น ง่ายที่สุดครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราประหยัดเงิน เพราะเราไปกู้มาเนี่ย เราไปกู้มาเนี่ย เราต้องประหยัดสิครับ ไม่ใช่กู้มาเราเป็นหนี้แล้วให้มีคนมาหากินหาเศษหาเลยกับเงินที่เรากู้มา นี่คือเรื่องที่จะฝากไว้ เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ บทพิสูจน์นี้ เราจะไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นนโยบาย ราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าทั้งระบบวันเดียวยี่สิบบาทเนี่ยต้องเอาให้ได้ และเรื่อง แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยที่จะไปทำระบบบล็อกเชนไม่เอาเอาเป๋าตังนี่แหละง่ายที่สุดไม่ต้องเสียเงินไปจ้างคนอื่นมาทำเพราะมันมีอยู่แล้ว ให้ประชาชนไปลงทะเบียนเพิ่มเติมเฉยๆคนเฒ่าคนแก่ก็ให้ลูกหลานลงทะเบียนให้ลงทะเบียนที่หมู่บ้านไหนตำบลไหนก็ใช้ในตำบลนั้น ง่ายครับ นี่คือการทำที่ ไม่มีเงินทอน ปลอดภัยไม่มีผลประโยชน์ ทำไปเลยครับ เพราะเราเป็นหนี้ร่วมกันแล้วนี่ เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นด้วยใครแสดงความคิดเห็นก็แชร์กันไปนะครับ